สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ อ้าว เถ้าแก่ทำไมได้ขับรถเองอ่ะ
ลูกลูกน้องไม่ดี
ฮะ
ลูกน้องไม่มี
ลูกน้องไม่มี
เลยต้องทำเอง
นู่น ลูกน้องหายไปไหนหมดจ้ะ
ใช่ ไม่รู้อะ
ไมโครก็มิมรอเลยขับเองเลยนะ
ใช่
มีแต่ระดับเถ้าแก่มาขับเองเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ แต่ตุงว่าลูกน้องไม่มี ลูกน้องไปไหนหมดวะเนี่ย ไอเต้ยเราไปไหน เฮ้ย
มีเลย
ฮะ
น้องหายหมดแล้ว
ลูกน้องหายหมดแล้ว
เออเลี้ยงดีเกิน
เลี้ยงดีเกิน <laughs> กาวเอ้ยตะตุง
มันต้องให้อดมื้อกินมื้อ
เอ้า ทำไมทำไมว่าเลี้ยงดีเกินทำไมเขาหายล่ะ
มันต้องให้อดมื้อกินมื้อถึงจะอยู่ทน
บอ
เออถ้าแบบเลี้ยงสบายเกินไม่อยู่หรอก
เอา เอาบอ
ไปเลย
ไม่ถ้าเอาเลี้ยงเลี้ยงดีทำไมเขาไม่อยู่ล่ะ
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ เลี้ยงดีเกินบอ
เลี้ยงสบายเกินไง
เอาบอ เออ
สบายเกินเป็นนี่แหละ
ต้องอดมือกินมือบอ
จมอีกแล้วหนุ่มจมอีกแล้วหนุ่ม
เออเรียบร้อยแล้ว งานนี้บาตุงต้องรถไถสองคันเหมือนเดิมครับ
จมอีกแล้วจมอีกแล้ว
เออกามเท่าแก่ อันนั้นเท่าแก่มิมก็ขับไมโครเองนะครับ ถ้าแก่ตุงก็ขับเองโอ้ เจริญละงานนี้ ลูกน้องหายหมดเลยตะตุง ยับ <laughs> โอ้โห ขับรถไถมัดมือเฮ็ดทางอยู่มัดมือครับ ไปเสียเต้ย
เลี้ยงสบาย
ฮะ อะไรนะ
ให้ลูกน้องมันสบายเกิน
ลูกน้องสบายเกิน
ต้องทำเอง
ต้องทำเองแล้วเอา แต่ตุงบนลูกน้องนะครับเอา นี่ทำเองเลยครับจะได้เก่งๆ ฉบับครอบครัว
ครอบครัว
<laughs> ตุงว่างั้นนะ ฉบับครอบครัว อ่าทำทางครับเอาให้ดีเลยนะ ตรงนู้นนะเด้อ ตรงโค้งอะครับ หลุมหลุม เนี่ย <laughs> ไปจัดไปตะตุง เออ เอาให้อยู่ไปเลยป๋า นี่ครับ เหนื่อยเรื่องงานแล้วก็ต้องมาเหนื่อยขับรถอีกครับ ไม่ธรรมดา <laughs> หกล้อก็เพิ่งมากันสามคันครับวันนี้เสียเดกับเสียนิดก็ไปธุระ งานก็เร่งด้วย ทางเรานี่ถ้าไม่ทำแป๊บเดียวนี่ ยับ <laughs> ยับเลย ต้องทำให้วิ่งสบายครับ เสียเซ็ก อย่าวิ่งเกียร์สองเกียร์สามนะลูกพี่ทางมันสิพัง เลิบเนี่ยตรงเนี้ยแหนบจะหักตรงเนี้ย ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ครับ ถ้างานนี้มีรถไถคันเดียวนี่ตายเลยนะทุกคน ตายเลย โอ้เจ้า
บอกเจ๊เยินใส่เกียร์หนึ่งพอเจ๊เยินชอบใส่เกียร์สองอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก ใส่เกียร์สองทางมันพัง
เจ๊เยินชอบใส่เกียร์สองทางมันพังหมด
เดี๋ยวบอกครับ วิ่งเกียร์สองไม่ได้นะครับทุกคนทางมันโยกปุ๊บมันมันพังหมดเลยนะ อ๋อทำรังเต่าไว้เลยครับ <laughs> เจ๊เจ๊จอดก่อนจอดก่อน เจ๊เล่นเกียร์ไหนครับ เล่นเกียร์หนึ่งเด้อครับทางมันจะพังนะ
โอเคก็ยัง
บอกแล้วครับ
โอเคยัง
บอกบอกให้รีบวิ่งเกียร์สาม ไปได้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน คลิปนี้สวัสดีครับ